สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปดูบ้านที่รีโนเวทใหม่แถวราม 24 นะครับ บอกเลยว่าสวยมาก มาดูกัน บ้านกว้างมากๆครับ มีห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนชั้นล่างด้วยนะครับ ห้องครัวหลังบ้านสวยมาก แต่พอออกมาแล้วเจอ ระเบียงชั้นสองด้วย เราไปดู ชั้นบนกัน 4 ห้องนอนนะครับ บ้านหลังนี้ ขึ้นมาด้านหน้าเจอ master bedroom กันเลย ห้องน้ำในตัว อย่างหรู เชื่อว่าหลายคนต้องชอบแน่ออกมาเจอ หลังบ้าน เราสามารถที่จะ คุยกับคนที่อยู่ในครัวด้านล่างได้ด้วยนะ ใครที่สนใจนะ บ้านทาวน์เฮาส์2ชั้น 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ราม 24 บอกเลยว่าถูกใจแน่นอน